ประสบการณ์
แล้วก่อนมาบวชนี่เรารู้สึกกังวลไหมลูก
ของเรา
รู้สึกกังวลว่ากลัวผีไหม
ถ้าว่าเราได้ฟังบ่อยๆสั่งสม
กลัวว่าจะโดนผีหลอกไหม
กลัว
บ่อยๆสั่งสมสุตตะบ่อย
กลัว
ไม่กลัวครับ
ๆนั่นแหละจะกลายเป็นความรู้
ไม่กลัวครับ เคยนั่งหน้าเมรุมาแล้ว
ให้แก่พวกเราในอนาคต
โอเคนั่งหน้าเมรุมาแล้วด้วยโอ
เราจะคิด้ว่าสิ่งที่พระอาจารย์บอกนี่
ไม่น่ากลัวเลยนะไม่น่ากลัวเลยเรื่องผี
เราไม่รู้เรื่อง ก็เลยไม่สนใจ
แล้วกลัวว่าเราจะเข้ากับเพื่อนได้ไหม
ขอให้เราตั้งใจฟังทุกๆกิจกรรม
ไม่ได้
อ๋อ
ที่ได้ทำ
ไม่กลัวครับ เพราะชินกับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้พระอาจารย์
เพื่อนฝูงมากแล้วครับ
อ๋อ
มาเห็นกิจกรรมตอนแรกพระอาจารย์เนี่ยประทับใจ
ไม่กลัวครับ
ไม่ไม่กลัวครับอ๋อ
ตอนแรกพระอาจารย์มาเข้ามาในวัดเนี่ยพระอาจารย์เหนื่อยไม่มีแรง
เพื่อนเยอะไม่ต้องกลัวนะลูกนะเพื่อนเยอะไม่ต้องกลัวเป็นสิ่งที่น่าดีนะครับได้เรียนรู้ร่วมกันด้วยนะ
ท่านอาจารย์จรัญไปรับที่วัด บอกว่าวันนี้โอ้ยเหนื่อยแห้งคือสิบไหวหรอก แต่พอมาเห็นพวกเราเนี่ย
เดี๋ยว ก่อนมาบวชเนี่ยเราเรียนในโรงเรียนคุณครูได้สอนหลักธรรมะอะไรบ้างเอ่ย
เห็นพวกเราเห็นผู้ปกครอง มีความตั้งใจ
เกี่ยวกับหลักธรรมะ
ยิ่งตอนปลงผมเนี่ยโอ้โห
ศีลห้าครับ
เป็นภาพที่สวยงามงดงามมาก
อ่าศีลห้าศีลห้ามีกี่ข้อ
ห้าข้อ
สังวรกายวาจาและก็ใจนะครับไม่
ห้าข้อโอเค
ศีลห้าครับ
ว่าเสียงอะไรที่จะผ่านเข้ามาทางหู
ศีลห้า จำศีลห้าได้ไหมมีอะไรบ้าง
ก็ให้เราได้ยินสักแต่ว่าได้ยิน
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทัง
เอาอีกสามนาทีแล้วพระอาจารย์ให้พวกเราได้พักผ่อนตามอัธยาศัย
สมาธิยามิอทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ไม่ต้องคุยกันนะครับเอาละพร้อมสามสองหนึ่งพุท
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
โธ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
พุทโธพระอาจารย์จะลองไม่ใช้เสียง
สุราเมรยมัชฌปมาสถานา
เพื่อที่จะฟังเสียงลมหายใจของพวกเรา
เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิครับ
พระอาจารย์ไม่ต้องการได้ยินเสียงที่ออกจากปาก พระอาจารย์ต้องการฟังลมหายใจ
ศีลห้าครับ
ศีลห้า
ของพวกเราให้เรามีสติอยู่กับลมหายใจเข้าลมหายใจออกอยู่ตลอดเวลา
อ่าเมื่อกี้เพื่อนเราท่องไปแล้วเราแปลได้ไหมเอ่ย ศีลห้าแปลว่าไงบ้างข้อที่หนึ่ง
ถ้าหากว่าเราฝึกบ่อยๆฝึกอยู่เป็นประจำ
ห้ามฆ่าสัตว์ครับ
ข้อที่หนึ่งห้ามอะไรเอ่ย
ท่านรู้ได้ทำไม
ห้ามลักทรัพย์
ห้ามฆ่าสัตว์ข้อที่หนึ่งห้ามฆ่าสัตว์
นี่คือ
ขาชัดครับ
ผลผลิตเมื่อปีที่แล้ว
เอาไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
สักสามนาทีนะครับ
ค่อยๆเรียนไปเรื่อยๆนะ
ที่สองห้ามลักทรัพย์
ห้ามลักทรัพย์ข้อที่สองข้อที่สาม
ห้าม
ห้า
ห้ามชู้
ห้า ห้า ยัง
เอาไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร นะเดี๋ยวรอหลังจากที่บรรพชาเสร็จแล้วนะครับพระอาจารย์จะสอน ต่อไปเกี่ยวกับศีลห้า แล้วเราคาดหวังว่าจะได้อะไรจากการบวชในครั้งนี้บ้างลูก
ความรู้อะ
ความรู้อ๋อความรู้
ความรู้แล้วก็จิตสงบแล้วก็ได้บุญด้วยครับ
ทำบุญทดแทนพ่อแม่ครับ
ทำบุญทดแทนพ่อแม่โอเค ก็ขอบคุณนะครับสามเณรทั้งสามรูป นะครับที่มาแบ่งปัน แบ่งปันพ่อนาคทั้งสามรูปที่ได้มาแบ่งปัน สิ่งที่คาดว่าจะได้รับในช่วง ก่อนจะเข้าโครงการบรรพชาในครั้งนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นประสบการณ์ต่างๆหรือว่าเป็นสิ่งที่ดี
ก็ถือว่าเขาได้มา
เป็นสิ่งที่ดีที่มาฝึกฝนตัวเอง
ฝึกกายวาจาใจเพื่อเป็นการตอบแทนบุญคุณของบิดามารดาตอบแทนบุญคุณของพ่อแม่
นะครับมาฝึกฝนตัวเอง เป็นสิ่งที่ดีก็ขออนุโมทนากับ พ่อนาคทั้งสามรูปนะครับที่มาแบ่งปัน
คำโบราณเป็นว่าคุณคุณพ่อแม่ยักษ์นางผู้ขา
และก็ขอให้ตั้งใจในส่วนที่ตัวเองตั้งใจต่อไปขอเจริญพร
คุณบิดอนมารดาสาคอนสำรถนา
สาธุ
ห่วมกันเขาจบกันยังบ่เกินสุดที่ยิ่งประเสริฐล้ำ